เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็โทษผมพี่เกมอากาศนะครับ วันนี้ก็มีน้องคนหนึ่งครับ ถามมาว่าพี่ครับมันจะแตกต่างกันจริงเหรอ ก็ลองแบบน้องแกก็บอกว่า จริงๆแล้วผมมีคลิปเปรียบเทียบนะครับ ลองย้อนดูนิดนึงครับจะมีครับ แล้วก็บอกว่าอ่ะพี่ไหน แบบว่ามันต้องเอาลูกซองครับผมถึงจะแบบเห็นชัดเนาะ อ่ะไหนมาลองลูกซองกันเลยฮะ ตอนนี้ก็ใส่อันนี้ลูกซองมาแล้วครับผมหมวกลูกซอง หมวกเบเล่สีแดงไม่รู้มันจะเกี่ยวหรือเปล่านะ เพราะว่าอันนั้นใส่หมวกเบเล่สีดำไง ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะ reload ไว้หรือเปล่า อันนี้สับแบบ3-1นะ เพราะว่า นี่เห็นไหมมันต่างกันจริงๆ
นี่เห็นไหม
นี่เร็วปึ๊ดเลย ไม่ออก
เพราะบางทีคือ
เดี๋ยวมีคลิปเปรียบเทียบนะมันอาจจะไม่ตรงกันก็ต้องอย่างเงี้ยครับน้องหายสงสัย คือแบบว่าไอที่เราจะอ๋อนี่ไม่ใส่ถูกละ ก็คือถ้าเราอยากให้มัน reload ไวนะเราก็ต้องใส่หมวกเบเล่ที่มันตรงกับอันนี้ด้วยครับปืนฮะสมมุติ พี่ใส่ปืนอ่ะอันนี้อะไรวะ เนี่ยเป็นไรเฟิลจู่โจมแต่เป็นลูกซองก็มีค่าเท่าเดิมครับ reload เท่าเดิมเลยครับเป๊ะเลยฮะ โอเคเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าใครสงสัยอะไรก็นะฮะลองแบบมา คอมเมนต์ถามอะไรกันได้นะครับผม โอเคเนาะ มาถามพี่มันเร็วนะอะไรนะโอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้าเดี๋ยวคลิปแบบเล่นให้ดูเดี๋ยวนี่นะเนาะเดี๋ยวทำให้แล้วกันโอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ